น้องสาวบ้านที่อยู่ไม่ไกล น่าสนใจเพราะเป็นแหล่งประวัติศาสตร์
นางพัทธนันท์ ด่อนดี ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอศรีนคร รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย มอบหมายให้คณะครู กศน.ร่วมเตรียมความพร้อม และสนับสนุนข้อมูล โครงการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด โดยมีท่านพัชรอร วงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในการคัดสรร และว่าที่ร้อยโทอุทิศ คงรอด นายอำเภอบ้านด่านลานหอย กล่าวต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านวังหาด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ซึ่งผลการพิจารณาในรอบแรก บ้านวังหาด หมู่ที่ 2 ตำบลตลิ่งชัน ได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านที่เข้ารอบประเมินคัดสรรในรอบที่ 2 ในการคัดสรรครั้งนี้ กศน.ตำบลตลิ่งชัน ได้นำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์ ผลิตผลของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังหาด นำเสนอต่อคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดในครั้งนี้ด้วย
รู้ของในตู้โบราณนั้นแต่ยุคไหน
ท้องถิ่นของเราตำบลตลิ่งชันของแม่รำพันไหลผ่านสารยุคสมัย ปู่ย่าของเราเก่าก่อนสุโขทัยน้องจงภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกหลาน
แหวนลูกปัดกำไลเรือนี้ มากมีโบราณวัตถุหินควาน น้องอยากไปพิพิธ